ดูครับทดลองผีมือกันครับระวังสายสนน้อยกับสายส้นใหญ่ครับ <c oughs> นี่ครับพอนอนอยู่ครับแม่นอนอยู่แม่จ้องอยู่ครับแม่สายสนน้อยจ้องเป็นกรรมการครับสองฟังครับระวงัง <c oughs> สายส้นน้อยกับสายสนใหญ่ นะครับแม่สายชนใหญ่ก็อยู่นะครับมาแล้วครับมาแล้วครับสายชนใหญ่ครับมาแล้วมาแล้วสายชนใหญ่นะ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 หยอกหยอกยอกสายชนใหญ่ครับสายชนใหญ่นะครับสายชนน้อยครับ ครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ด้วยนะครับเป็นเพื่อเป็นความกำลังใจห้กับสายส่วนน้อยกับสายเส้นใหญ่นะครับมีสายหางล็อกแดกล็อกแดกล็แด็กแดก,ดก,ดก,ดกนับนน,นัอยากเล่นกับพี่ครับอยากเล่นกับพี่ครับ นี่นะครับจังเลยจังเลยไปทำงานกันเด้อเด้อไปทำงานก่อนนี่ครับสุดหลอครับสุดหลอแม่ใส่ส่วนน้อยครับแม่ใส่ส่วนใหญ่ใส่วนใหญ่กับใส่ส่วนน้อยนะครับไนจะหยอกกันทุกเช้านะครับหยอกเล่นกันทุกเช้านะครับ ฝากดกดติดตามกันเยอะๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ด้วยสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับดูความน่ารักครับความน่ารักความแสนสนนี่นี่น,น,นี่ตั้งเลยได้ยินเสียงอะไรไม่ได้เลยนะครับฝากดกดติดตามเลยนะครับพอแค่นี้กันนะครับสวัสดีครับ